สวัสดีค่ะ คุณยายเล่าเรื่อง ยายรักการปลูก ทำการเกษตรแบบนาตีนบ้าน เน้นจากประสบการณ์ ทำแล้วกินได้ขายดีปลอดสารเคมีค่ะ วันนี้ยายมีดีมาอวดค่ะ หลังจากที่ยายใช้แบคทีเรียบาซิลลัสจากนมหวานแล้วก็นมเปรี้ยวน้ำซาวข้าวค้างคืนนะคะ ใช้ในการลดลดการระบาดของโรคแคงเกอร์นะคะ ยายก็อยากจะมาอวดนะคะว่าผลที่ได้เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเพิ่งใช้เพียงสองครั้งเองนะคะ แต่ว่าผลที่ได้เป็นที่น่าพอใจมากเลยค่ะโรคแคงเกอร์ที่เป็นก็ยังเป็นอยู่นะคะ แต่ว่าก็ลดลง แต่นี่คือผลที่ตามมาค่ะ หลังจากที่ใช้ไปสักระยะหนึ่งนะคะ อันนี้ระยะหนึ่งที่ยายพูดถึงก็คือยายใช้ไปสองครั้งแล้ว ก็หมายถึงว่าการใช้จุลินทรีย์ น้ำซาวข้าว และก็แบคทีเรียบาซิลลัสจากนมเปรี้ยวนมหวาน แล้วก็น้ำซาวข้าว ทุก สามถึงเจ็ด วัน ยายใช้สองครั้งนะคะ ผลที่ได้ก็คือมะนาวมีดอกนะคะ แตกออกมานะคะ เยอะมากเลย แล้วก็มียอดอ่อนๆนะคะ เต็มต้นเลยนะคะ ซึ่งวิธีการใช้ในคลิปก่อนยายก็อธิบายไปแล้วนะคะว่าทั้งรดทั้งฉีดนะคะ มีดอกแตกออกมาเต็มต้นเลยค่ะ ดกมากเลย ตัวนี้ก็เป็นมดแดง ไม่ใช่แฝงกิ่งมะม่วงนะคะ แต่เป็นแฝงดอกมะนาว ซึ่งคุณแม่ของยายก็จะบอกเสมอว่าถ้ามีมดแดงตัวนี้เพลี้ยก็จะไม่มีนะคะ ดูสิคะยอดอวบใหญ่สมบูรณ์มากเลย เพราะโดนฮอร์โมนของนมหวาน ยู เอส ที แล้วก็นมเปรี้ยว แล้วก็น้ำซาวข้าว ซึ่งมีสารอาหาร วิตามินและเกลือแร่นะคะ แล้วก็มีจุลินทรีย์ตัวที่ดีในการราดรดลงไปในดิน แล้วก็ปรับปรุงบำรุงดิน จะช่วยให้รากของมะนาวหากินอาหารได้ง่ายนะคะ ใบก็ลดการเป็นแคงเกอร์ลงนะคะ แต่ก็ยังมีร่องรอยของการทำลายอยู่ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งที่ยายใช้นะคะ สลับกันเพราะเป็นอินทรีย์จะใช้ซ้ำๆเดิมก็จะทำให้เกิดการดื้อนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ น้ำขี้เถ้าถ่าน ซึ่งผ่านการหมักแล้วก็นำมาใช้ในการราดรดลงไปในบนพื้นดินเพื่อปรับปรุงค่าความเป็นกลางค่า พี เอช ของดินให้มีความเป็นกลาง เพื่อรากของดินจะได้ดูดอาหารไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงยอดนะคะ สภาพก็คือหนอนชอนใบก็ยังก็ยังมีอยู่นะคะ แต่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือมียอดอ่อนๆแทงออกมาจากตานะคะ เยอะมากเลยค่ะ แล้วหนอนชอนใบก็จากที่สังเกตดูนะคะ ก็คือลดลงเยอะเลยค่ะ ซึ่งสารพวกนี้นะคะก็ต้องใช้บ่อยๆ เพราะเป็นสารอินทรีย์ ไม่มีอันตรายต่อผู้ใช้ ไม่มีอันตรายต่อพืช ต่อสัตว์ แล้วก็ต่อคนนะคะ ซึ่งเราก็ต้องใช้บ่อยๆ ดูสิคะ ยอดแตกออกมาแทบจะทุกตาเลยค่ะ เป็นอะไรที่ชื่นใจมากเลยนะคะ หลังจากที่เราใช้ไปแค่ไม่กี่ครั้งเองนะคะ แล้วก็น้ำก็มีผลนะคะ น้ำก็สำคัญ อย่าให้ขาดน้ำนะคะ หลังจากใช้สารอินทรีย์พวกนี้แล้วนะคะ เราก็จะต้องรดน้ำให้เพียงพอ นี่ตรงที่มือที่ยายชี้นะคะ ก็คือสภาพการทำลายของโรคแคงเกอร์ ก็ยังมีให้เห็นนะคะ แต่ก็ลดน้อยลงไปเยอะแล้ว ก็ยายก็จะใช้ต่อไปนะคะ ทุก สามถึงเจ็ด วัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่มีเวลาก็จะเป็น ห้า วัน หรือทุก เจ็ด วันนะคะ นี่เป็นสภาพของใบที่ยังมีการทำลายของแคงเกอร์อยู่นะคะ มีร่องรอยของเหมือนกับสนิมที่ฝังอยู่ในใบอยู่ ดูสิคะดอกดกมากเลยนะคะ ชื่นใจมากเลย มะนาวก็คงจะดกเต็มต้นนะคะ แล้วก็นี่ยายก็มีลูกอ่อนๆให้ดูนะคะ มีผลอ่อนๆที่เขาโดน อ่า สารอาหารแล้วก็นมเปรี้ยว แล้วก็น้ำซาวข้าวค้างคืน ผสมกันแล้วก็ราดลดลงไปในดิน แล้วก็ฉีดด้วยนะคะ ดอกเขาก็จะไม่ร่วงนะคะ ทำให้ขั้วดอกเหนียว ทำให้ขั้วของผลมะนาวเหนียว แล้วก็ติดเยอะมากๆเลยค่ะ ดูใบนะคะ ใบที่แก่ไปแล้วนะคะ ก็หนาและก็ไม่มีโรคนะคะ ลดการระบาดได้จริงๆสำหรับสูตรนี้ค่ะ นำไปใช้นะคะ หากมีประโยชน์หรือว่ามีข้อสงสัยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ